Victor Tango สวัสดีครับ
ครับขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ Net Operator Echolink Net Conference 10 Watt Group Thailand กรุง Tokyo นะครับ Tesla Zero Papa India Oscar Tesla T Juliet Victor Tango ครับ ร่วมทดสอบสัญญาณ ประจำวันครับ รับสัญญาณเสียงจากกรุง Tokyo ถึง อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ประเทศไทย QK 5 นะครับ ชัดเจนไม่มีกระตุกไม่มีขาดหาย รับภารกิจด้วยความราบรื่นนะครับ ช่วงนี้ในพื้นที่มีฝนตก แล้วรักษาสุขภาพนะครับ ห่างไกลจากโควิดครับ ขอบพระคุณครับ 73 ครับ โชคดีครับ
ครับด้วยความขอบคุณครับ ท่าน Hotel Sierra Three Juliet Victor Tango อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้ร่วมทดสอบสัญญาณกับ 10 watt Conference 145 เมกะเฮิรตซ์กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นครับรับสัญญาณจากเมืองบุรีรัมย์ถึงกรุง Tokyo ได้ QK ระดับ 5 audio ชัดเจนครับภารกิจที่เหลือเป็นไปด้วยความราบรื่นสุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิด -19 เช่นกันนะครับ QRU 73เรียนเชิญเพื่อนสมาชิกที่จะร่วมทดสอบสัญญาณกับสถานีเอ็กซ์เน็ต 10 watt Conference กรุง Tokyo เรียนเชิญนะครับ
Sierra 3 Bravo Kilo Echo
ดีเลยนะครับ Echo 25 Juliet X-ray Juliet เรียนเชิญครับ สวัสดีครับ
ผม Echo 25 Juliet X-ray Juliet ครับ QTS พัทยาชลบุรีครับรับสัญญาณได้ QRK ระดับ 5 ครับ ไม่มีสวิงครับ QRU 73
ครับด้วยความขอบคุณครับ ท่าน Echo 25 Juliet X-ray Juliet พัทยาชลบุรีนะฮะร่วมทดสอบสัญญาณกับ 10 watt Conference กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นครับรับสัญญาณได้ QK ระดับ 5 เช่นกันครับเสียงดังฟังชัด QU 73 ครับเรียนเชิญเพื่อนสมาชิกที่จะร่วมทดสอบสัญญาณแจ้งนำแก้ไขเข้ามาได้เลยครับ